เท่าที่ผมดูแล้วนะครับ พวกเราก็มีประมาณสักตอนนี้นะที่แบบว่า เรียกว่า ยังไงดีอะ ที่แบบว่า เหมือน test แก๊งอยู่หรือว่า อยู่ในกลุ่มอยู่ในแก๊งแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ50%ขึ้นไปอย่างเงี้ย ที่มีโอกาสอยู่นะ ประมาณ36คนนะ ไอผมนั่งคิดมาแล้วมี36คนทั้งหมดอะ เออทอยก่อนที่จะเลือกนี่พี่มีเรื่องจะถามอะครับทอย
ได้ครับได้ครับ
เราซ้อมทุกวันกี่โมงนะครับ
2 ทุ่มครับ
อ๋อ2 ทุ่มแล้วเราแข่งวันไหน
แข่งเดือนมีนาครับ
โอเคครับแข่งในมีนาก็เอาเป็นว่าที่คนที่ผมจะเลือกต่อไปเนะครับก็ถือว่าผมพิจารณามาดีแล้วนะครับว่าเหมาะสมที่สุดนะครับหลายๆเรื่องนะครับผมจะเรียกทีละคนเดี๋ยวเอาอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวใครทุกคนควักอาวุธหน่อยควักอาวุธของตัวเองหน่อยยืนให้มันชัดเจนนะครับอาวุธที่เล่นอยู่แล้วผมจะเรียกทีละคนนะครับคนที่ผมพูดชื่อก็คือคนที่ได้อยู่ใน20คนแรกนะครับแบ็คครับคนแรกเลยมาเดินมาข้างหน้าเลยครับไปยืนหน้าผมเลยเดี๋ยวจดให้หน่อยครับในดักแชทพี่ยูครับรบกวนทีครับพิมพ์แบ็คโอเคครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีคนที่ไม่ได้มายืนตรงนี้ด้วยโปโลครับอาร์เธอร์ครับพี่คิวครับพี่คิวลิส
ยินดีครับ
ใจเต้นปะใจพวกเต้นปะใจเต้นปะ
โชคครับ คากะพี่ยูเป็ดครับ7คนนะครับ7รวมผมเป็น8รวมแจ็คเป็น9ตอนนี้มี9 คนละ
เอ็ดคนเฮียเหลือ11 คน11สล็อต
แก๊งที่มีรายชื่อทั้งหมด36 37คนประมาณนะครับสักครู่พี่ยูจดแจ็คแล้วใช่ไหมครับแจ็ค
11สล็อตกับ16คนตรงเนี้ยเจ็ดเป็ด
ดาบครับดาบวิต้าครับ
13เอ้ย9คนเหลือ9คนเหลือ9คน
พี่บังนะครับพี่บังพี่เหล่พัฒนาพี่อยู่
8
พี่บัง
เอ้ยเปียกมาแล้วเพื่อนแต่ว่ามันไปธุระด่วนมั้ง
โอเค
ตอนนี้12คนแล้วครับ
เจตตี้
7
เปียครับ
6
โทมัสครับ
5
คอบบ้าครับ
4
16คนละบอส
4คนนะเหลือ4คน4คนตรงนี้ ใครวะไอสัตว์
ฮาร์ดครับฮาร์ด
3อีทากะหายเหรอแตกอะอ๋อมันโดนเลิกไปแล้วอลันก็อยู่บ่อยอะอลันจุงมันอยู่บ่อยหมดเลยอะพวกนี้มันอยู่บ่อยหมดเลยเลือกยากนะบอกเลยว่าเลือกยากมากนะ
เหมือนเมื่อกี้มีคนแคสป่ะพี่คน
น่าจะพี่ภูผาพี่
คุณว่าใคร3สล็อตนี่คุณว่าใคร3สล็อตเนี่ยที่เหลืออยู่คุณว่าใคร3สล็อตเนี่ยพิมพ์3ชื่อมาดิคุณว่าใครเนี่ยที่อยู่เนี่ย3สล็อตเนี่ยคุณว่าใครลองเดาดูเลือกยากมากนะผมบอกเลยว่าเลือกยากมากนะตอนเนี้ยเลือกโคตรยากอลันดาวินจุงพอร์ตปาร์คจุง ภูผาจุงปาร์คจุงดาวินปาร์ค
จุงครับไปจุง
เฮียจุงมาแล้ว2สล็อตชิบหายแล้วกูบอกเลยชิบหายการช่างอ่ะกูบอกเลยถ้าเหลือสล็อตเดียวนี่กูนั่งเยี่ยวแตกอ่ะคนสุดท้ายกูบอกเลยนั่งเยี่ยวแตกอ่ะลุงโทนี่เฮียอะไรล่ะลุงโทนี่สัตว์มีไหมล่ะในเนี้ย
2คนสุดท้ายนะครับผม
และเข้าสู่ช่วง2คนสุดท้ายแล้วครับคุณผู้ชม
เอ่อ อะไรนะครับ
โอ้โห ที่สุดท้ายมาแล้ว เหลือกันหนึ่งเก้าอี้เท่านั้นสำหรับ20ผู้เล่นคนแรกของ Unfair Semi-Pro
ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกนะครับมันอะไรหลายๆอย่างนะ
ผมถามหน่อยเปียกกับโปโลอยู่ตลอดใช่ไหมแบบตอนที่มาอยู่กับผมเนี่ยตั้งแต่มาอยู่กับผมเนี่ยมันมาตลอดเลยใช่ปะตลอดนะถือว่าคัดมาได้ดีสองคนนี้ที่เอามาถือว่าไม่เสียเดี๋ยวผมจะติวเปียกให้กลับไปทำคลิป YouTube เยอะๆละเพราะว่ามันไม่อัพเลยอ่ะไอ้เหี้ยเปียกก็ไปติดเดี๋ยวไม่อัพคงอัพคลิปเลยแล้วผมจะบอกมันน้องมันใหม่
สำรองนี่คือเขาแจ้งมาว่าเท่าที่ผมเข้าใจมานะเขาบอกว่ามันเปลี่ยนตอนไหนก็ได้ใช่ไหมมีใช่ไหมครับพี่โอ
ใช่เพื่อนใช่ใช่ใช่เพื่อน
ใช่ครับใช่ใช่
คือมันพร้อมสลับตลอดเวลาอันนี้ยกเว้นย้ายแก๊งนะ
อ๋อ โอเคคนสุดท้ายนะครับคนสุดท้ายครับดาวินครับต่อไปเป็นสล็อตสำรองนะครับที่เปลี่ยนได้ตลอดนะครับสล็อตสำรองคนแรกนะครับปาร์คทอยทอยครับทอยเทเลอร์ครับ
พี่เทเลอร์คอมดับ
คอส
แคทคนสุดท้ายอะ
ควักอาวุธให้หน่อยไหมครับทีนอยู่
โอ้ โห ผมเชื่อว่าน้องสตาร์คเรียวเข้าใจอยู่แล้วครับว่าทำไมถึงไปอยู่สำรองผมเชื่อว่าน้องมันเข้าใจนะผมเชื่องั้นนะว่าน้องมันจะเข้าใจนะโดยที่เราไม่ต้องอธิบายอะไรเลยคือน้องมันจะเข้าใจนะ แข่งเสร็จก็ up tier ได้แล้วมั้งน้องมันคนที่เหลือด้วยคนที่เหลือนี่เดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวผมจะสอนมันไอเดี๋ยวรอเลือกเสร็จอะผมจะบอกต่อไปเดี๋ยวผมจะคุยต่อ
แล้วก็แบบมีเนิร์ดกับไปไปแข่งนะครับเหลือสุดท้ายนะครับสำรองคนเดียวแต่ว่าสำรองมันก็เปลี่ยนได้หมดอะตลอดเปลี่ยนหมายถึงแบบว่าลงแทน20คนได้
ก็มันใส่ชุดได้ประมาณนั้นนะมันใส่ชุดได้เหมือนกันอะ
ใช่พี่ใช่ใช่
ใช่ไหมถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดก็คือใส่ชุดได้เหมือนกัน
คนสุดท้ายก็
กลัวแข่งครับตอนนี้กลัวแข่งเดี๋ยวให้น้องโฟกัสแข่งก่อนเดี๋ยวมันจะลำบากตัวมันเองไงน้องมันได้อยู่แล้วครับกลัวเลือกยากนะเว้ยไม่ใช่เลือกง่ายเลือกยากนะเว้ยถ้าคนมายืนอยู่เนี่ยแม่งเลือกยากชิบหายเลยนะเว้ยภูผามีภูผาคนนึง
มีประสบการณ์หมดนะเท่าที่ผมดูก็ ในแก๊งเนี่ยในที่ยืนตรงเนี้ยเอาง่ายๆก็คือที่ผมบอกเลย อยู่แก๊งใหญ่มาอุ้มขับรถเป็นหมด อาวุธนี่โหดทุกคนแล้วก็ ไปแข่งประสบการณ์ในแข่งอะไร นั่นแหละครับอาจจะมีเฮียดาบคนเดียวนะครับที่แบบยัง
โห
แบบเหมือนเต่าเหมือนเต่า
ไอ้ดาเพื่อน
แต่ดาบก็ต้องพัฒนาตัวเองแต่ดาบก็เล่นโหดนะดาบพยายามพยายามตามเพื่อนให้ทันนะดาบอันนี้พูดตรง
เนี่ยต่อแถว
คนสุดท้ายแล้วเพื่อน
ๆคนท้ายนะครับ
เนิร์ดไปแข่งครับเนิร์ดไปแข่งให้ทีมดูไว้มั้ง
คนท้าย เซนครับเซนคนสุดท้าย
โอเค ครบแล้วนะ
โอเคอย่างที่ผมบอกนะครับ เดี๋ยวมันก็น่าจะมี ไอ up tier มานั่นแหละครับ ระหว่างนี้คือทำไงดีจากสำหรับน้องเราที่อยู่
อ่ะเดี๋ยวจะบอกทีนี้
ที่ยังไม่ได้เข้า
ก็คือ เดี๋ยวพวกมึงไปเปิดครอบครัวเป็นครอบครัวไปก่อน
อ่า
ถ้ามึงอยากอยู่พวกกูนะ มึงก็ไปเปิดเป็นครอบครัวไปก่อน
ใช่
ที่ไม่ได้เข้ามา
แล้วก็ manage กันดีๆ10คนอะ ครอบครัวก็เหมือน เท่าที่ผมฟังมานะครอบครัว ที่อ่านนะ
อืม
เหมือนว่าครอบครัวก็คือ10คนนะครับก็เล่นเล่นกิจกรรมได้เหมือนกัน
10ใช่ป่ะ10ใช่ป่ะครอบครัวโอเค
ใช่ใช่ 10คนเล่นกิจกรรมได้
โอเคงั้นน่าไม่น่ามีปัญหา โอเคแล้วส่วนข้างหลังเนี่ยที่มินเลือกมาเนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่า มึงบกพร่องตรงไหนอะ ถ้ามึงมีขาดลามาสายหรือไม่เต็มที่กับตรงเนี้ย ก็พร้อมที่จะโดนเอาออกเหมือนกันนะเรื่องวินัยหรือว่าอะไรต่าง
ใช่ครับ
ๆทุกเรื่องนะ
ครับพี่ ครับพี่
พยายามจัดแจงเวลาตัวเองให้ดีเวลาไหนเวลาแก๊งเวลาไหนเวลาส่วนตัว ซึ่ง UF เนี่ยไม่ได้เคร่งอะไรขนาดนั้น แต่ก็ควรจะรู้ตัวเองว่าอะไรที่ควรจะทำและไม่ควรทำ คือมึงผ่านอะไรมีประสบการณ์หมดแล้วมึงไม่ต้องให้สอนมากแล้วแหละ ยกเว้นไอ้เฮียเนี่ยตัวเดียวเนี่ย ยืนยังไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลย
เฮ้ยปรับตามหน่อยเพื่อนตายเขอะ
พี่ดับพี่ดับพี่ดับพี่หันตรงพี่ดับ พี่ดับพี่
พี่ดาพี่มองหน้าหน่อยพี่
เจ ถ้าเจตตี้นี่คือไม่ต้องพูดถึงครับเรื่องความโหดก็คือ เป็นตัวแข่ง JK มาก่อน
เรียกว่าเจตี้จันทร์อังคารอะ
ค่า ค่าเยอะค่าเยอะครับ
คืออะไรคืออะไร
ไปหาดูย้อนหลังเอาโหดมาก
ก็ตามนั้นเราก็จะ20คนแรกเนี่ยเลือกมาแล้วก็รักษาโอกาสตัวเองไว้ให้ดีเพราะว่าโอกาสไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ คือถ้าโดนเด้งออกไปแล้วเนี่ยก็คือไม่สามารถที่จะ อาจจะคุยกันได้รอบสองรอบ แต่ก็ดูเหตุผลและนั่งพิจารณากันอีกทีแล้วต้องปรึกษาคนในแก๊งก่อน คว้ามันให้ไว้เอ้ยคว้ามันให้อยู่นะโอกาสตรงเนี้ยเอาให้อยู่นะ ส่วนเรื่องอะไรต่างๆที่พวกกูพอช่วยเหลือได้พวกพี่พอช่วยเหลือได้พวกกูช่วยมึงได้เต็มที่อยู่แล้วไม่ต้องห่วง support อะไรต่างๆไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ แค่มีหน้าที่แค่จัดการเวลาตัวเองแล้วก็มีวินัยแล้วก็ไม่ทำตัว ให้คนอื่นเขาว่าถึงแก๊งหรือว่าว่าถึงตัวเองได้ อย่าทำอะไรที่คนปกติเขาไม่ทำกันอ่ะ อืม สำรองก็ ทำหน้าที่เหมือนตัวหลักนะ คนที่เป็น5คนสำรองก็ทำหน้าที่เหมือนตัวหลักขาดลามาสายอะไรแจ้งก่อน ขาดบ่อยก็พิจารณากันเหมือนกัน ก็มีสิทธิ์สับออกได้หมดทุกคนตรงนี้
อย่าลืมว่ามันมีบัตรอันนี้นะครับบัตรนั่นแหละ บัตรแจ้งย้ายออกสล็อตนะครับ อันนี้เพื่อนผมบอกเลยนะครับเรื่องนั่นแหละ
ถ้าพวกเองทุ่มเทพวกพี่ก็ทุ่มเทให้เหมือนกันไม่ต้องห่วง เรื่องความทุ่มเทหรือว่าเรื่องต่างๆมันคุยกันได้หมด มีปัญหาอะไรปรึกษากันได้
ครับพี่
ครับพี่
เพราะว่าที่เลือกคนที่แบบว่างว่างค่อนข้างแบบว่าใช้เวลาช่วงนี้ก็คือแบบว่าว่างช่วงนี้ก็คือแบบ อย่างน้องๆสตาร์เรียวอ่ะก็สำรองก็ติดกันหมดหลักๆนะก็แต่ที่ไม่ได้อยู่ใน20คนเพราะว่า หลายๆอย่างเพราะว่านั่นแหละเพราะว่าผมจะเดินแรงเลยไงผมจะแบบ เดินโยกอ่ะ
เออฝั่งที่ไม่ได้เลือกก็อย่างที่พี่บอกก็เดี๋ยวเองไป ทำครอบครัวไว้แล้วก็เล่นกิจกรรมได้เหมือนเดิม เจอพวกพี่ในกิจกรรมต่างๆอะไรเงี้ยก็เล่นเล่นปกตินะมึงอย่ามา
เพื่อ
ทำให้มันน่าเกลียดนะเข้าใจปะ นะมึงเข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจครับพี่เข้าใจครับ
เออ
เผื่อมันมีเหตุฉุกละหุกอ่ะ
ครอบครัวต้องตั้งชื่ออะไรพี่
เรื่องชื่อครอบครัวเอาเป็นชื่ออะไรครับพี่
อันนี้ได้น้องกับก้ากับก้า
เดี๋ยวบอก แก๊งกับก้าครอบครัวกับก้ามึงทำพูดมาด้วยกับก้า
ฮูโก้กัปก้า
เดี๋ยวคุยกันอีกทีนึงก็ได้น้องเรื่องครอบครัว
เออแล้วครอบครัวเดี๋ยวว่ากัน ก็วันนี้เราจะขึ้นแก๊งกันละ
ใช่เผื่อมีเหตุฉุกละหุกไงแบบสมมติว่าเดินโยกไป เดินไปเดินมาเดินโยกไปแม่งเดินชนไหล่ใครมาทำไงอะ มีเรื่องอะไรเงี้ยแบบเออน้องไปซ้อมอะไรเงี้ยโหโดนซดอีก
อืม รักษามาตรฐานตัวเองไว้อย่าทำให้มาตรฐานตัวเองตกแล้วกันที่ไม่ได้เข้าหรือว่าที่ได้เข้ามาแล้วอะ รักษาไว้เหมือนเดิม ใครที่มาตรฐานต่ำก็ถีบตัวเองขึ้นมาหน่อยนะใครที่เล่นอะไรไม่เป็นก็ถีบตัวเองขึ้นมานะไม่มีใครไปตามมึงนะ คนอื่นเขาเดินหน้านะถ้ามึงเดินถอยหลังมึงก็โดนเอาออกนะ เออ active ให้ตัวเองหน่อยแล้วก็ทุ่มเทให้กับแก๊งหน่อย
เดี๋ยวขอ20เออโอเค ขอ25คนแรกอะที่อยู่เดี๋ยวแบบ ขออยู่ airdrop หน่อย ขออยู่ครบครบเดี๋ยวนั่งคัดที่หลังเอาคนมีวุฒิเล่น
อืม
อยากวัดอะอยากวัดอะ อยากวัดอะเผื่อโดนลุมอะไรเงี้ยโดนเคมอะ
ก็เดี๋ยวเราไปขึ้นแก๊งเดี๋ยวเพื่อนไป
ไปปะไปเยี่ยมแบบ
ไป
ไปแบบไปน้อง
ไม่ต้องเสียใจน้องถ้ามึงตั้งใจงั้นก็ได้อยู่กับพวกกูเว้ย
ไปไปไปพวกเราไป
เดี๋ยวเลือกหัวหน้าเอาวินเทอร์เป็นหัวหน้า ครอบครัว
ครอบครัวกับก้านะอย่าลืมนะฮูดอะ
แกงกาก้า
กับก้านะ กับก้าบายยูเอฟอะ
ขึ้นแก๊งเว้ยโปโล
ตลอด Yeah yeah.